หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าในตอนเช้าสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะริ้วรอยหลุมสิวแล้วก็ถุงใต้ตาสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า i n s t a d y e d เ a t l t นะคะเพื่อช่วยในการปกปิดแล้วก็อำพางจุดบกพร่องได้ด้วยนะคะ mm hmm. เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการใช้ขั้นตอนการใช้ i n s t a d y e d เ a t l t แบบง่ายๆกันนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้วก็ ถุงใต้ตานะคะวิธีการใช้ก็หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดแล้วก็บีบเนื้อครีมออกมาพอประมาณนะคะแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าความเข้มข้นของเนื้อครีมจะทำให้เนื้อครีมนะคะกระจายตัวได้ดีขึ้นแตะลงไปนะคะบริเวณที่เราต้องการให้ใช้วิธีการกดท้าถูนะคะจะเป็นคาบขาว,ขาว ิ้้งไวะะโดยที่เราจะไม่ทาซ้ําที่เดิมนะคะทุกจุดบกพร่องนะคะอินซันนี่เอเลนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเติมเต็มผิวบริเวณที่มีปัญหาให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้นนะคะมเมื่อทาทั่วแล้วนะคะ<ม>ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ<ม>เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นะคะ<ม>ได้ทำงาน นะคะคไม่แนะนำให้พูดคุยหรือว่าให้ยิ้มนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยากับผิวหน้านะคะหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะจะสังเกตเห็นว่าผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบขาวนะคะถ้าเราใช้เทคนิคนี้ในการทาอินซิเดนตนะคะก็ะะจะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ ใครที่ติดปัญหาทาแล้วเป็นคราบสีขาวแล้วก็ทาแล้วไม่เห็นผลนะคะลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะสำหรับเคสที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะวิธีการใช้ทำยังไงนะคะหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตอนเช้านะคะเราจะใช้ i n s a n t i a ้เเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ในลักษณะกดลงไปแบบนี้นะคะจะไม่ถูซ้ำทิ้งไว้สักครู่นะคะให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมลงไปสู่ผิวนะคะจะสังเกตว่าเนื้อ เนื้อที่เป็นหลุมนะคะก็จะค่อยๆถูกเติมเต็มขึ้นนะคะผิวจะเริ่มฟูขึ้นเรียบขึ้นสำหรับเทคนิคการทาอินซานี่เอสเลทนะคะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะคำแนะนำนะคะก็คือผสมน้ำวิธีการทานะคะควรจะกดลงไปที่ผิวแทนการถูวนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเราทา ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วนะคะจะไม่กลับไปทาซ้ำนะคะถ้าทำเทคนิคแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าจะไม่เป็นคราบสีขาวแล้วก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนได้ประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนค่ะ